นสักตัวไม่ได้ หมาจิกไม่ทันแลนมันวิ่งหมด เราเลยต้องอด มิได้ดังใจ หมาแก่ยิกแลนไม่ไหว เราเลยไม่ได้แกงแลน เหี้ยนั้นไม่ใช่แลน แข่งแทนกันก็ไม่ได้ เหี้ยมันออกขาวๆ แต่แลนนั้นหอมชื่นใจ ผัดเปล่าก็กินดี ผัดเผ็ดและก็กินใช้ได้ จึงบอกให้คุณเข้าใจ พรือเราไม่ใช่แลนแข่งแทนไม่ได้ แหม โยแกเปรตนี่ตั้งปีเต๋อ มันเรียกกันเต๋อ ไม่มีใครบ้าเต๋าเขาแล้ว โอ้ จริงอายุตั้งไงเต๋อ ไม่ใช่แลนแข่งแทนไม่ได้ ไอ้หน่วยเลย เหี้ย แล้วเหี้ยกับแลนไม่เหมือน อ๋อ เหี้ยกับแลนคนละเรื่องกัน อยู่พรือได้โต อ๋อ มึงจำไว้ตา คือลักษณะของเหี้ยคือตัวดำๆ เหี้ยตัวดำ เหี้ยตัวดำมีดอกเหลืองๆ ถ้าแลน แลนหัวขาวๆ แต่ว่าอันนี้ไม่ชัดไหม ถ้าว่าชัดคือต้องไปหัวเหี้ยหัวแลนมาตั้งให้เคียงกัน เพื่ออันนี้จะแลหาย แต่หัวเหี้ย หัวเหี้ยมันไปประนาเลย แต่หัวแลน หัวแลนมันตกลับหลัง แหม อันนี้ก็เปรตไปเรื่องกัน เราเดินทางออกไปหาเงินติดยอดทอง หาไม่ยากครับ น้าบ่าวไม่ต้องตกใจ หาไม่ยาก เพราะเราคือศิลปิน ศิลปินนี่หาตังค์ 100,000 หาไม่ยากครับ เพราะผมก็ศิลปิน ไอ้แก้วก็ศิลปิน ไอ้โตก็ศิลปิน ไอ้โต พ่อมึงตอนเป็นศิลปินแกทำอะไรก็ขายเบอร์ แม่มึงเลย ศิลปินเปรตเลยขายเบอร์ ไอ้แก้วได้ศิลปินตัวจริงเตือนว่า อันนี้เตือนว่ายาม ย่าก้อมเป็นโนราเลย ก็ไอ้แก้วครับ ไอ้แก้วยามเป็นโนรา อันนี้ภูมิเป็นยี่เก อันนี้ภูมิอยู่ปากกลางนู่น อันนี้แม่มก้อมเป็นนะก็แก้ว แม่เป็นรองแงง อ๋อ แม่เป็นรองแงง อยู่เกาะลันตาเลย บ้านเรามึงว่าศิลปินทั้งบ้าน หนุกกันอย่าไปแล มึงว่าถ้าเคยด่าเคย อันนี้เคยเป็นอะไรต้องด่าเป็นอย่างนั้นกัน พันพรือ อันนี้ปู่ถ้าด่าย่าก็ด่าเป็นยี่เก อันนี้ย่าถ้าพอด่าปู่ มึงว่าย่าเป็นโน ด่าเป็นโนรา อันนี้แม่ถ้าพอด่าพ่อด่าเป็นรองแงง ว่าหัวกันจะปุงนี่มึงว่าวันๆ อัน วันนั้นกูหาฟังไอ้ต้องวันแกนึกว่าเพื่อน พันพรือ วันแกนึกว่าเพื่อน มึงว่าปู่ไม่รู้แกเมามาแต่ไหน มาถึงแกเปิดหม้อข้าว ข้าวไม่มีเตือน ลงมือด่าย่า ลงมือด่าย่า ด่าเป็นยี่เก ว่าพรือ ฟังเลย อุบาทว์กันหมดทั้งบ้านแล้ว นี่ย่าไอ้แก้วไม่หุงข้าว ว่ากูเหนื่อยเอ่ยตั้งแต่เช้า เปิดดูหม้อข้าวก็ไม่มี มันน่าจะตีให้เมียตาย ให้มันได้ไว้ถึงชีวี น้อย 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 หนุกหนูนะ